I know what you want, and it's making me mad. Not gonna give it to you after all that we had. Oh, I am done being numb, holding on to fairy tales. I know what you think, and it's making me ill. No more games.
ประสบการณ์แล้วก็การรีวิวอ่ะผมรู้สึกว่าที่นี่น่าจะโอเคสุดแล้ว
ด้วยที่ว่าเป็นผู้หญิงนะเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลเลย
มันไม่ได้มีคันเดียวแล้วแบบหลายคันแล้วก็รถดีๆด้วยเรารู้สึกว่าน่าเชื่อถือมากๆ
เคยทำไปแล้วค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจก็เลยมาทำคันที่2
คุ้มค่าที่กับเราจะเสียเงินก็เลยเอามาทำในคันที่2แล้วค่ะ
ก็ดูรถที่เขาเคลือบก็คือมันแววมาก ยืนยันแล้วก็ประกันว่าตรงนี้คือเคลือบแก้วโอเค
สิ่งที่เราต้องการที่สุดแล้วมันก็ตอบโจทย์เรา
ให้คำแนะนำนะครับ มีทั้งโปรโมชั่น มีการบริการหลังการขายให้ด้วย
ดูบรรยากาศร้านสะอาด มีคุณภาพสูง
รีวิวดีนะคะ แล้วก็คนมาใช้บริการเยอะมาก
พี่ๆหลายๆคนแนะนำมาเลยว่าที่นี่อันดับหนึ่งในปัตตานีใน3จังหวัดเลยค่ะ
เต็มร้อยไม่หักเลย ก็เลยตัดสินใจมาเคลือบอีกครั้งหนึ่ง
เรารู้สึกว่าเราได้ขับรถป้ายแดงอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
เขาดีจริงๆครับในเรื่องของการบริการแล้วก็เรื่องของคุณภาพของฟิล์ม
ใหม่มากเนียนมากดูไม่ออกเลยว่าแบบฟิล์มทั้งคันเลย
ต่างกันเยอะมากเลยค่ะ
ดูเงาออกเลยค่ะสวยมาก
ดูสง่ามาก
คือแทบมองไม่เห็นเลย งานเนียบมากที่นี่คุ้มมากติดร้านนี้
เห็นครั้งแรกก็คือตกใจเพราะว่ามันแววมากแววตาแตกเลย
รถที่ผ่านการใช้งานสามารถทำให้มันดูใหม่มีความฉ่ำมากขึ้น
รู้สึกว่ารถอะใหม่มาก
ใหม่กว่าตอนที่ออกรถอีกครับ
เหมือนกับรถมันไม่แววอะค่ะ มันไม่แวว หลังเข้ามาใช้บริการแววขึ้น
มีความต่างกันมากเลย เหมือนรถเพิ่งออกใหม่ ใหม่กว่าเดิมที่เราเพิ่งซื้อมา
สังเกตเวลาฝนตกอ่ะ ฝนมันจะเป็นเม็ดแล้วแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันประทับใจมาก
เต็มร้อยไม่หักเลย
ทางนั้นเขาบริการดีอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเขาดีเกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้
วันนี้ก็มาทำทรีทเมนต์ครั้งแรกนะคะ รู้สึกพอใจมากนะคะ รู้สึกว่าโอเคมากเลย
พนักงาน service ดีมาก บริการดีแบบอธิบายทุกอย่างเลย แล้วก็บริการหลังการขายก็คือดี
บริการดีมากดีมากๆด้วย
คันนี้ก็เป็นคันที่2แล้วค่ะ เพราะว่าติดใจในการบริการทำไปแล้ว รู้สึกว่ามีคุณภาพและก็ใช้ได้ในระยะยาวค่ะ
บริการดีมากค่ะ ตั้งแต่แบบตอบคำถามในเฟซเหมือนทักไปก็คือตอบตลอดแล้วก็ตอบดีมากค่ะ
ใส่ใจลูกค้าตั้งแต่การเข้ามาจนรับรถออกไป
พนักงานบริการดีมาก ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ
เข้ามาใช้บริการแล้วก็คือกลับเข้าไปก็คือจะดูดีแน่นอน
พนักงานเนี่ยต้อนรับดีมาก บริการดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ รู้สึกได้ถึงการใส่ใจทุกขั้นตอน
ที่นี่ดูแลดีค่ะ แล้วก็บริการดี
ขอแนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Panda Car Spa Pattani ครับ
สามารถมาใช้บริการที่ Panda Car Spa นะคะ ที่ปัตตานีได้เลยนะคะ
ผมไม่ผิดหวังมาใช้บริการที่นี่ได้
ใครไม่มีเวลาที่จะดูแลรถนะคะ ให้แพนด้าดูแลรถคุณได้นะคะ
คุ้มมาก ๆ นะคะ แนะนำให้มาทำที่ร้าน Panda Car Spa Pattani ค่ะ
แนะนำเลยนะคะ ร้าน Panda Car Spa Pattani ค่ะ เข้ามาใช้บริการกันได้ค่ะ
ให้ทางร้านเขามีความมืออาชีพมาดูแลแทนเรานะคะ
Panda Car Spa นะครับ
แพนด้าสปาที่ปัตตานีด้วยนะคะ ก็คือเข้ามาแล้วจะได้รถใหม่กลับไปแน่นอน
Panda Car Spa ค่ะ ที่นี่ได้เลย
รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใครที่แบบว่ารักรถสามารถให้แพนด้านะคะ ดูแลได้
Want, and it's making me mad. Not gonna give it to you. After all that we had, oh, I am done being numb, holding on to fairy tales. I know what you think, and it's making me ill.